ปลูกกระไส้ ปลูกกระไส้จังใดมันก็ออกเป็นเห็ดวะ โอ้ เห็ดปลวกแดงมันผิดวัตถุประสงค์แล้วดินี่ โอ้ มันเนียนอยู่บ่พี่น้อง เห็ดนี่มันของกินเนี่ยนี่กำลังแตกขึ้นมานี่ ติปินี่ โอ้นานโอ้ขาขาด ในขาบะยังโอ้ ปลูกกระไส้ได้เป็นเห็ดปวกเสยวะโอ้ย เอา อันนี้งาปวก เงาว่ามันงา เงาที่ปลูกไว้เมื่อนั้น เห็ดปวกเกิดซ่อนเสยวะ เดี๋ยวเสียมก้นกันเด้อ นี่ละเบิ่งเอา ก็ประมาณ รวมๆแล้วก็สิได้จัก แจงหน่อยนี่อยู่ดอก แจงไม่ใหญ่เถอะ ตัวปวกพี่น้อง ตัวเอาน้ำมาหดกับไส้ มันก็มีปวกอยู่แถวนี้นำปวกสงสัยคิดว่าเป็นฝนตกกับบ่จัก ออกเห็ดเฮ้ยว่าเห็ดปวกแดงเลยนี่ ประมาณจักแกงน้อยๆนึงละ กินสามคนน่าจะอิ่มอยู่นี่ เอวัง